ครับอยู่กับช่องนาย นครินทร์ครับ วันนี้เราก็จะมาแต่งสักนิดสักหน่อยนะครับผมก็หายไปนานเป็นเดือนแล้วครับ ไม่ได้ลงคลิป โอเควันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม นี่ถอดยูบอกนะครับ ถอดยูบอกอยู่กับช่างหมูโมดิฟายเหมือนเดิมครับ นี่ครับผมกองเลนนะครับ โอเคไม่ใช่กองเลนดูดสดนะครับ เป็นกองเลนที่ต่อกับ อยู่ ที่เก่านะครับผม โอเคไม่ได้ดูดสดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาขั้นตอนแรกก็คือถอดยูบ็อกนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราถอดยูบ็อกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับนี่นะครับก็เรามาดูกันครับว่าของข้างในมีอะไรบ้าง จะมีซีลกันน้ำนะครับ51 มิล แล้วก็ สายรัดท่อ2นะครับแล้วก็มีท่อยาง1อัน นี่ก็สั่งจากที่เดิมครับ Shopee นะครับผม โอเค ถึงขั้นตอนถอดยูบ็อกแล้วครับโอเคดึงออกเลย ดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ปักเข้าไป แล้วก็
มีเบอร์10
เอาใช่มีเบอร์10อีกตัวนึง2ตัว2ตัว เดี๋ยวต่อไปช่างหมูก็จะออก Forza ด้วยนะครับผมใช่ไหมครับช่างหมู แต่ยังดูโอกาสอยู่ใช่ไหมครับ
อาจจะเร็วกว่ากันนี่ก็
<laughs> นะ
จามเดิมก็เดิมมันกินมาเรียบร้อยแล้ว
คมแล้ว คมแล้วนะคมแล้วนะอะไรคมแล้ว โอเคนี่ ออกไปทั้งชิ้นนะครับ เดี๋ยวข้างในเราก็จะประมาณนี้ โอเคอันนี้ห้อยอะไรนะอ๋อสายไฟ <laughs> ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่
เมื่อกี้คือใช่ไหม
นี่เดี๋ยว
ถอดเนี่ยต้องผ่านี่ออกก่อน
ต้องผ่าด้านนอกใช่ไหม
กาวมันติดกาวอยู่
เออ
แกะ
อ๋อนั่นน่ะแกะก็ได้เว้ย
แกะออก
แต่เราไม่ต้องยิงซิลิโคนนะแต่เราดูกันนะเผื่อยังไง
ใช่ดูก่อน
เหมือน X Max กับ Forza ไม่เหมือนกันแล้วนะบางทีนะ
ใช่ไอ้คนละรุ่นกันเนี่ย
แต่รู้สึกว่าถ้าใส่กองเลนนี่คือเห็นว่ากองเดิมนี่มันถ้าขับเร็วๆมันจะหดตัวใช่ไหม ที่เขาว่านะ
เป็นไม่ได้มันสูง
เปลี่ยนไปได้ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกองเลนมันไม่มีทางหดไง มัน
ต้องแกะอะไรนู่นอีกที
ใช่มันต้องแกะกรองอากาศด้วย เดี๋ยว step ต่อไปผมก็น่าจะเป็น cam นะครับ
เฟืองท้าย
โอเค cam กับเฟืองท้ายครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาเลือก cam ของช่างไหนนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปคือ ถอดกรองนะครับ ต้องถอดกรองด้วย กองมันจะดำไหมดูดิ
นั่นมันดีอยู่
มันก็ได้อยู่ยังดีอยู่ เดี๋ยวขี้โคลนเข้าไปด้วยเนาะนั่นนะ ลอยธรรมดาใช่ไหมธรรมดาเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็เป็นน้ำไง น้ำข้างในนี่ไง
อ๋อเออใช่พี่ถอดลูกยางออก ใช้ได้ตั้งแสนโลนึงอันนี้เดี๋ยว แต่เอาจริงไม่ถึงหรอกใช่ไหม
ซักล้างได้เลย ตัวนี้
เราดูกองดีว่าเป็นยังไงเราก็ถอดออกทิ้งมาเปลี่ยนใหม่
เรายังซักล้างได้เลย
เออใช่10,000 โลมันล้างทีอะ มันล้างได้10 รอบนะ นี่ครับข้างในจะเป็นลูกยางตัวนี้ครับเดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับ มันเหมือน มันล็อกไว้ข้างหน้าหน่อยนึง ถ้าจะไม่ผิด
มันติดกัน
ติดเหรออ๋อติดแปลว่าไม่ได้คนนั้นเลยเหรอ
ทั้งอันกันไง
อ๋อ บิ๊กไบค์ทำได้ไหมบิ๊กไบค์ ฮะ
ไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อยเรื่อง
นั่นไม่ลิ้นนะเป็นทำไมมันเลอะเทอะเลย
นี่นะครับ นี่ออกมาต้องยวงเลยครับผม โอเค
โอ้โหมีน้ำด้วย
มีน้ำเหรอ น้ำเข้าไปเหรอ
ว่าน้ำในท่อนี่
อ๋อ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เราก็จะมาเจียไอ้ตรงรูนี้กันนะครับ
ดังเลยแบง
รูนี้เราจะมาเจียให้ไอ้ท่อนี้ยัดเข้าไปได้นะครับ โอ้ ใครนะ
ไม่รู้
หัวจุ๊บมา อ๋อไอ้บ่าวนะ ร้านท่อไหมร้านนี้
ไม่
ไม่เหรอ นี่ก็ถึงขั้นตอนทากาวนะครับ
ยาว
ครับผม หนาๆไปเลยครับผมกลัวน้ำเข้า
กันน้ำเข้า
กันน้ำเข้านะครับผม
ไม่กันน้ำออกเลยว่า
ไม่กันน้ำออกนะเข้าเลยออกไม่ได้
เข้าเราไม่ได้ เราก็เก็บงานอีกทีนึง
ใช่ ไปกันแล้วนะครับ ประกอบกลับเหมือนเดิม โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดตาม กันด้วยนะครับผมโอเคครับ